อุ้ยหายไปนานเลยนะครับ เราจะมาดูกิจกรรมมาใหม่กันบ้าง หลายๆคนก็น่าจะแบบเห็นกันแล้วนะครับ เราจะไปดู Star Pass เริ่มแรกเลยนะครับ Star Pass ก็จะเป็นทางด้านของ ดอกบาจะใช้ทั้งหมด 65 เลื่อนขั้นนะครับ ก็ประมาณ ใช้เยอะพอสมควรอยู่เนี่ย น่าจัดน่าใช้กันเลยทีเดียวครับ ก็น่าจะต่ำนะโอ้ แต่ว่าของมันได้น้อยว่ะ ตอนนี้เรา ได้17แล้วนะ ได้เล่นประมาณ 2-3 วันแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งมีเวลาว่างมาทำคลิปนะครับ วันนี้เราจะไปดูอะไรบ้างมาใหม่นะครับ เวลตินะครับ จะใช้นักเตะฮีโร่เนี่ยแห่งชาติเนี่ย90 บวก 30 ตัวนะครับ ก็จะได้ 1 ตัวนะครับ มาแลก 1 ตัว ตอนนี้ขายได้หรือเปล่า ตอนนี้ยังขายไม่ได้ครับ อยู่ที่ 14 ล้าน ตัวต่อไปเป็นเนสต้านะครับ เนสต้าจะมาบอกในกิจกรรมนี้ไม่ มันคือ ไม่ได้ตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็คือที่มันอ่านว่ารางวัลแลกเปลี่ยนเนี่ย ก็คือรางวัลแลกเปลี่ยนไอคอนพามเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ที่มันอันแรกก็คืออะไร การแลกเปลี่ยนไอคอนพามเนี่ยมันไม่ใช่นะ มันจะให้สุ่ม เอานะครับ ดูนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะออกอยู่ที่ 1% เท่านั้นเองนะครับ 1% จริงๆ ดูดิ ก็จะได้ 25,000 ถึง 10 ล้านเหรียญก็คือ 10 ล้านบาทนะครับ 100% เลย ก็จะประมาณนี้ครับ คือเนต้าเนี่ย ไม่ได้นะครับ ต้องสุ่มเอานะครับ เผื่อใครดวงดีนะ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นคนได้เลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นคนได้เลยนะ จริงๆ โอเค มาดูส่วนกิจกรรมข้างในกันบ้างครับทุกคน มาดู อีเวนต์น้อยๆกันก่อนนะครับ ก็คือทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ก็คือ TOTW เอ่ย ถูกแล้วครับ โอเค อันนี้ผมจะแลกมาแล้ว แต่ว่าได้ตัวเกลือจัดเลย เกลือจัดเลย อันนี้คือส่วนของรางวัลนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับ ให้แลกแล้วก็มาเปิดอันนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของหน้าหลักเนี่ยจะใช้เล่น กันก็จะประมาณ 500 เป็นพัน อันนี้ก็เป็น 2,000 2,000 เป็น 4,500 1 วันก็จะได้อยู่ 4,500 นะครับ ถ้าดูโฆษณาก็จะได้เป็นพวกแบบนักเตะแรงค์พวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ใช้เพชรกับเติมเอานะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เล่นแบบง่ายๆเลย แล้วเรามาดูของฮีโร่แห่งชาติกันบ้างนะครับ มาดูหน้าแรกกันเลยก็คือเกม ประจำวันครับ ก็ เริ่ม ซ้อมมาเลย อันนี้ก็จะซ้อม2อัน แล้วก็ ผมเลือกเป็นไอแข่งแต้มประเทศนะครับ ก็คือแมตช์1เนี่ยให้เล่นแมตช์นี้นะครับ โอเค โอเคเรามาดูส่วนของเป้าหมายนะครับ เป้าหมายก็คือชนะ 8 ครั้งก็จะได้สุ่ม 1 ครั้งนะครับ ก็คือ ไอตัวนี้แหละ สุ่มนะครับ แบบสุ่มอ่ะมาดูต่อไปครับ คือ อันนี้ ก็จะเป็นฮาแลนด์นะครับ อันนี้ก็อธิบายไปแล้ว อันนี้ก็คือแบบเดินพาร์ทเอาอะอันนี้เรามาดูรับสิทธิ์ประจำวันนะครับ ก็คือ 1 วันเราจะได้อยู่ เรื่อยๆอ่ะเนี่ยจนถึง18วันเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ เราก็ผ่านมา 2 วันแล้ว วันนี้น่าจะวันที่ 14 นะครับ ที่ผมอัดคลิปอยู่นะ ผมน่าจะลงวันที่ 15 ตอนกลางคืน โอเค ประมาณนี้ครับ รับสิทธิ์ประจำวันก็ประมาณนี้ เรามาดูแมตช์ระดับประเทศกันบ้างครับว่า ทำอย่างไรเล่นอย่างไรนะครับ โอเค มันก็จะให้ตันอยู่ที่ไอตัวเนี้ย มันก็จะให้เล่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนดูเห็นไหม เล่นไปเรื่อยๆ จะได้โทเค็นโลกเนี่ย คูณ 50 ไปเรื่อยๆ จนถึงเท่าไหร่ จนสุดเลยอ่ะ มันก็จะได้อีก 2,000 ครับ แล้วก็เราสามารถรีโดยใช้ 500 เพชรเลยนะครับ นี่มันก็จะได้เยอะมา เยอะเยอะเยอะมากๆอ่ะ แล้วเรามาเปิดไอ้ตัวเนี้ย แต่ อย่าเพิ่งเปิดนะครับทุกคน อย่าเพิ่งเปิด ผมบอกไว้เลย อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด โอเค มาดูส่วนของ ดวลแข่ง ด้วย skill กันบ้างครับ อ่ะ เรารับฟรีไปก่อน 5 ตัวครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นดูโฆษณา 1 ครั้งก็จะได้ 1 อัน อ่ะ เรามาดูวันนี้ อันนี้ก็แบบชนะ 8 อันนี้ก็แบบปกติเลยจะเป็นโหมดแบบ ยิงที่มันอะไรนะ ยิงที่มันฝั่งเดียว ยิงฝั่งเดียวอ่ะ ที่ได้หลายประตูหลายประตูอ่ะ แล้วก็จะได้มารับรางวัลในตัวนี้ครับ คือแต้มประเทศนะครับ นี่ได้รางวัลประมาณนี้เลยทุกคน แล้วเราก็จะได้ ถ้าชนะ 7 แมตช์เนี่ย ในบทดวลแข่งด้วย skill เนี่ย จะสามารถสุ่มได้อีก 1 ครั้งนะครับ ง่ายๆเลย เป็นไง โคตรแจ๋ว เรามาดูส่วนของ เงื่อนไขกันบ้างครับ อันนี้ เอา อ๋อ โอเค โอเคครับ อันนี้ก็จะดู แต้มประเทศ 10 ถึง 10,000 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ 11,000 ใช่ไหม เราก็จะ คิดเอาครับว่าจะเปิดอันไหนนะ แต้มไอตัวนี้เหมือนเดิมครับ นี่เราก็สามารถเปิดจนถึงเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นแบบ ห่วงโซ่เหมือนเดิมครับ เราก็จะสามารถได้คีน แล้วก็ปีเตอร์เช็ค แล้วก็เดลเปโล แล้วก็เดินแต้มมาเรื่อยๆครับทุกคนเห็นไหม 100,000 เนี่ย ถ้าเดินตรงมานะ ถ้าเดินตรงมาก็ ใช้ประมาณเท่าไหร่วะ 150,000 อ่ะ คิดเอา 150,000 ครับ แล้วคนถามว่าได้ตัวเนี้ยได้มาจากไหน ก็เช่นเดิมก็คือการ แมตช์ระดับประเทศหรือเปล่า น่าจะเด็ดแมตช์ระดับประเทศนี่แหละ ได้มาจากไอ้ตัวนี้ครับ ก็คือแมตช์ระดับประเทศ เนี่ยเห็นไหมทุกคน นี่ก็จะได้จากอันเนี้ยตัวเนี้ยนะครับ นี่ ก็คือโทเค็นโลกเลย นะครับ โอเคสำหรับกุญแจพวกนี้ มันก็จะเป็นกุญแจของการเปิดไอ้ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน มาดูถึงไหนละถึงรอบโลก รอบโลกเนี่ยเห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะสุ่ม สมมติเราสุ่มมาใช่ไหมมันก็จะได้ตัวที่วงอยู่ในนี้แหละ แล้วเราก็สามารถ ถ้า 5 ครั้งเราก็จะสามารถได้ สุ่ม จอห์นจินโยอีก 1 ครั้งนะครับ กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ มาใหม่ที่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราไปดูที่ร้านค้ากันบ้างนะครับ ร้านค้าเนี่ยมีอะไรมาใหม่ๆบ้างไหม ร้านค้ามาดูที่ร้านค้าสเต็ปก่อนครับฮีโร่แห่งชาติสเต็ปก็จะเป็นเชฟ นี่ตัวนี้เลยครับ ใช้เงินนะ ส่วนมากก็จะเป็นใช้เงินแล้วก็ใช้เพชรนั่นแหละ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ ด็อกบาร์เดี๋ยวผมเติมเข้านะครับ แต่ก็รอให้แบบใกล้ๆก่อนแล้วเราค่อย ยัดเข้าไป ตอนนี้ทีมผมประมาณนี้เพราะผมโละหลายๆตัวออกเยอะมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และฝากกดติดตามให้คลิปนี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ